ครับ สาเหตุที่มาร้องเรียนกกตในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่านะครับผม ผู้สมัครครับนายกเทศมนตรีหมายเลขสองครับอาทิตย์ กุศลวัฒน์ร้องคัดค้าน การเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคำชีนายอรินทร์ศิริพัฒน์นะครับกรณีที่เพราะว่า มีการกระทำผิดนะครับ กฎหมายการเลือกตั้งครับพระบัญญัติการเลือกตั้ง โดยครับได้มีหลักฐานการ รูปถ่ายครับพร้อมคลิปวิดีโอ ในการให้กับทรัพย์สินอื่นใดกับกับบุคคลนะครับซึ่งเป็นการผิดพรบเลือกตั้ง ของผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับจึงเป็นเหตุที่ต้องมาร้องเรียนกกตในวันนี้ครับ
คะแนนเลือกตั้งที่ผ่านมาเราแพ้เท่าไหร่ครับ
แพ้อยู่สองร้อย ยี่สิบคะแนนครับ
จากจำนวน
จากจำนวน หนึ่งพัน หกร้อยคะแนนครับ
คุยหลักการนิดนึงก็ได้ว่าหลังจากรับเรื่องแล้วเราจะดำเนินการอะไรยังไงแบบไหน
แล้วต้องถามก่อนนี้เป็นเรื่องร้องใช่ไหมร้องร้องอะไร
ร้องคัดค้านการเลือกตั้ง
ร้องคัดค้านในประเด็น
ประเด็น การ ประเด็นผิดนะครับผิดพรบเลือกตั้งว่าด้วยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืมร้องร้องร้อง คนที่อยู่ข้างในนี้เนาะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นเอกสาร อ่ะในในในส่วนของสำนักงานกกตน่ะนะคะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องร้องเข้ามาหลายเรื่องแต่เราก็จะดำเนินการ เอ่อดูขั้นแรกก็คือตรวจสอบคำร้องว่ามีหลักฐานพยานเป็นอย่างไรเราก็ถ้าเกิดมีหลักฐานพยานตามกฎหมายเราก็จะรับคำร้องรับคำร้องก็เข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวน กระบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็จะดำเนินการ มีสองช่วงเวลาก็คือภายในสามสิบวันหรือหกสิบวันนะคะ ก็คงไม่เกินนี้ ก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งทุกฝ่ายนะคะว่าพยานหลักฐานที่มาร้องแสดงว่าต้องมีคนกระทำความผิดมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้ถึงมาร้องนะคะก็จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายค่ะทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
มามาถึงวันเนี้ยมีเรื่องร้องเรียนประมาณสักกี่เรื่อง
ขออนุญาตไม่สัมภาษณ์นะขออนุญาตสัมภาษณ์แค่นี้
ให้ให้ให้นายกคนพูด ก็
ก็
แล้วก็จะมีวิดีโอส่ง
เดี๋ยวค่อยก๊อตแล้วก็เราขึ้นเจ้าอันนี้นะ
ไม่เป็นไม่คืนก็ได้ค่ะพวกหนูมี
บอกว่านี่ได้เด่น
มันมัน
พวกหนูมีเยอะอยู่ค่ะ
อ่างั้นก็เอามาอีกเพราะมันหลายคน
อ๋ออยากได้ถ้าก๊อปก๊อปกันได้ไหม
มันหลายคนเลย อืมมันหลายคน
แล้วที่เรามากกตร้องเรื่องอะไรครับ
คัดค้านผลการเลือกตั้งพรบ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
เป็นยังไงครับ
เรื่อง ผู้สมัครนะครับรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับเบอร์สองนะครับกระทำการไม่ชอบด้วยกฎหมายว่าด้วยพรบเลือกตั้งท้องถิ่นครับ
ครับพูดต่อเลยครับมี <coughs> ที่พี่พี่เข้ามาร้องกันผิดตรงไหนที่เขาถึงได้เข้ามาร้อง
ครับวันนี้นะครับที่เข้ามาร้องนะครับได้กระทำผิดกฎหมาย ไม่ชอบด้วยกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งโดยการให้นะครับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ โดยมีหลักฐานรูปภาพถ่าย ข้อคลิปวิดีโอนะครับที่ได้กระทำความผิดที่สหกรณ์ คำชะอีนะครับเข้าไปหาเสียงที่สหกรณ์ แล้วก็ได้ยื่นนะครับธนบัตรนะครับให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับที่ สหกรณ์ที่สหกรณ์คำชะอีจำกัดนะครับ พอดีที่สหกรณ์นั้นมีกล้องวงจรปิดนะครับก็เลยได้บันทึกภาพได้เจ้าที่สหกรณ์ได้นำหลักฐาน คลิปวิดีโอ จากกล้องวงจรปิดนะครับนำมาให้ ผมนะครับพอดีผมเห็นในไลน์ก็เลย อัดเข้ามาร้องเรียนกับกกตวันนี้นะครับได้อัดคลิปตัวนี้มาไว้ครับ
โอเคครับ
ฮีโร่เดี๋ยวผมไม่ถ่ายเอกสารเราจะถ่ายฮีโร่
มีธนบัตรไหมเวลาเขา
มีครับเห็นธนบัตรชัดเจนนะครับ
เหรอ
มีธนบัตรล้วงมาจากถุงมีธนบัตรชัดเจน แล้วก็ยื่นให้ด้วยตัวเองนะครับผู้ผู้สมัครยื่นให้
ครับ ผู้สมัครผู้สมัครไปไปแจกเองเลยใช่ไหม
เจ้าที่ แจกเองเลยครับผู้สมัครเองครับ
แจกเงินเท่าไหร่ครับ
มันไม่ทราบจำนวนนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ในภาพมันจะเป็นเป็นแบงค์ร้อยพับ
นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็พับไม่รู้ว่ามันเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
แล้วแจกแจกเอ่อ แจกเยอะไหมแจกกี่คน
แจกคนเดียวครับเพราะที่นั่นมีมีผู้มีสิทธิ์ไม่เยอะนะครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่แจกคนเดียวครับ
ครับ
พิมพ์ชื่อได้ ซี เอช ยู นะ ซี เอช ยู อืม
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
C ทีนี้ก็ค่อยส่งมา
จะเราจะส่งจากคีบเราจะส่งยังไงไปมันอยู่
นะ
Audio Jungle.